สวัสดีครับ ผมนายทศวี ลาภอติวิทย์นะครับ เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ คณะครุศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับ วันนี้จะมาพูดในประเด็นที่ 2 ที่เกี่ยวกับ การบริหารของสถานศึกษานะครับ ที่ผมได้ทำการสังเกตการสอนมา โดยของโรงเรียนของผมคือโรงเรียน เทศบาล 2 บ้านสะเดานะครับ การบริหารของโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านสะเดา เนื่องจากเป็นโรงเรียนของรัฐบาลจึง ด้วยงบประมาณรัฐบาลจะช่วยออกในค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่น ค่าอาหารของเด็กๆ ค่าวัตถุดิบ ค่าอุปกรณ์ ค่าหนังสือ ค่าปากกาอะไรพวกนี้ครับ รัฐบาลจะช่วยสนับสนุน ในการออกงบประมาณให้ แล้วก็มีผู้อำนวยการกับรองผู้อำนวยการอย่างละคนครับ คอย คุมบริหารจัดการงานโรงเรียน ใน แผนกต่างๆ ก็จะมี ฝ่ายธุรกิจที่ดูแลเรื่องการเงิน ฝ่าย เขาเรียกว่า ฝ่าย พวกจัดการงานเอกสารที่คอยดูแลเอกสารขอเบิก เงินเอาไปยื่นให้ฝ่ายธุรการอีกทีนึงครับ แล้วก็นอกจากพวกเอกสารเบิกเงินแล้วก็จะดูแลพวกเอกสารการงาน เอกสารนักเรียนขอเข้าเรียน เอกสารนักเรียนลาออกอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็น ฝ่าย กฎหมายที่ คอยดูแลความสงบของสถานศึกษาครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมนายเขมรินทร์นวลปาน วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อหน้าที่และความรับผิดชอบ ของผู้อำนวยการและโรงเรียนครับ หน้าที่และความรับผิดชอบ ต่อของผู้อำนวยการในสถานศึกษาเนี่ยจะมี ผู้อำนวยการจะช่วยในการดูแลและมอบหน้าที่ให้แก่ครูใน ฝ่ายต่างๆครับ และ มีการบริหารในด้านกิจกรรมต่างๆ การวางแผนการปฏิบัติงานต่างๆ การควบคุมกำกับดูแลเกี่ยวกับการบริหารงานวิชาการครับ แล้วก็ยังมีเรื่องงบประมาณ การบริหารงาน บุคคล การบริหารงานทั่วไป และงานอื่นๆครับ ส่วนบทบาทของหน้าที่ครูเนี่ยก็จะมีครูเนี่ยมีหน้าที่ ยืนเวรในแต่ละวัน แต่จะเป็นการยืนที่ผลัดเปลี่ยนกันไปครับ มีการโฮมรูมก่อนเข้าโรงเรียนครับ สอนวิชาตามสายของตัวเอง แล้วก็ทำงานฝ่ายต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายของโรงเรียนครับ ส่วนแผนผัง การบริหารเนี่ยเริ่มต้นที่ผู้อำนวยการ และจะแตกแขนงไปที่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานครับ ส่วนต่อไปก็คือรองผู้อำนวยการครับ แล้วก็ไปที่กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนครับ ครับก็ในข้างต้นก็โรงเรียนทรายขาววิทยาก็มีแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมนายฟาริค หลีแอครับ ของผมจะเป็นโรงเรียนศาสนูปถัมภ์ปากพยูนมูลนิธิ คือโรงเรียนนี้จะเกิดขึ้น ภายใต้มูลนิธิอันซอริสุนนะปากพยูนครับ เนื่องจากมันเป็น โรงเรียนที่อยู่ภายใต้มูลนิธิมันเลยมีผู้บริหารสองคน คือผู้บริหาร สถานศึกษาหรือโรงเรียนครับ หรือผู้จัดการ สถานศึกษา คือผู้จัดการสถานศึกษาเนี่ยก็จะได้รับเลือกจาก สมาชิกในมูลนิธิเนี่ยเขามอบหมายให้ ผู้จัดการโรงเรียนเนี่ยถือใบอนุญาตของโรงเรียนครับ ส่วน ผู้อำนวยการหรือผู้จัดการโรงเรียนมีหน้าที่อะไรบ้างก็มาฟังกันนะครับผม ผู้จัดการโรงเรียนจะทำหน้าที่ในฝ่ายบริหารทั่วไปฝ่ายบริหารงบประมาณครับส่วนผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยจะทำหน้าที่หลักๆคือในฝ่ายวิชาการฝ่ายกิจการนักเรียนแผนกประถมอนุบาล และหน้าที่ส่วนอื่นก็คือเช่นจัดมอบหมาย เวรประจำวันให้คุณครู แล้วก็หรือ คือทุกช่วงเช้าเนี่ยก็จะมี หมายว่าอบรมคุณครูจะมีผอ.หรือบางครั้งก็ผอ.มอบหมายให้ครูมาอบรมคุณครู และทุกวันศุกร์เนี่ย หลังเข้าแถวเนี่ยจะผอ.เนี่ยจะนัดนักเรียน คุณครูทั้งโรงเรียนก็มา อบรมด้วยกันครับผม และในส่วนงาน สำนักอำนวยการผู้จัดการโรงเรียนแล้วก็ ผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยก็จะทำงานร่วมกันครับผม ส่วนมาดูที่หน้าที่ครูนะครูกันนะครับผมครูเนี่ยจะมีหน้าที่สามอย่างหลักๆคือ1เป็นครูประจำชั้นแล้วก็2ทำหน้าที่สอนในหมวดวิชาที่ตนเองถนัดครับผม แล้วก็3ก็คือ ทำหน้าที่ตามที่ตนเองได้รับมอบหมาย หรือทำงานฝ่ายครับผมเช่น ฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายรับนักศึกษาใหม่ แล้วที่เหมือนกันทุกโรงเรียนนะครูก็ต้อง ทำเวรประจำวันก็อันนี้ก็เหมือนกันทุกโรงเรียนครับ ส่วน งานฝ่ายบัญชีฝ่ายธุรการ อันนี้ จะมีแบบ คน ประมาณว่ามีคนมา ทำงานฝ่ายบัญชีโดยเฉพาะครับจะไม่ใช้ครูมาทำงานฝ่ายบัญชีหรือฝ่ายนี้ครับ ครับส่วนโรงเรียนศาสนูปถัมภ์ปากพยูนมูลนิธิที่ผมไปสังเกตการสอนก็ จบการ อธิบายพูดคุยเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเกวลินบุญเกื้อค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องประเด็นที่ 2 ค่ะ หน้าที่และความรับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่ของผู้อำนวยการสถานศึกษา และ ข้าราชการครูบุคลากรทุกท่านค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หนูได้ไปสังเกตการสอนเป็นเวลา 10 วันค่ะ ที่โรงเรียนบ้านพุเตยค่ะ ค่ะ การบริหารของกิจการสถานศึกษานะคะ ก็เหมือนกับระเบียบวินัยกฎเกณฑ์ การวางแผนการปฏิบัติงาน การควบคุมกำกับผู้ดูแลเกี่ยวกับ การบริหารงานวิชาการ งบประมาณ การบริหารงานบุคคล การบริหารงานทั่วไปค่ะ งานอื่นๆที่เกี่ยวข้องและที่ได้รับมอบหมายก็จะเป็น ครูทุกคนนะคะจะมีเวรประจำวันของตัวเองในการ ยืนรับนักเรียนเข้าโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านค่ะ ครูจะต้องเช็คชื่อเวรประจำทุกวันของครูประจำชั้นค่ะ สอนวิชาตามสายของตัวเอง ทำงานฝ่ายเอกสารต่างๆของโรงเรียนที่ได้รับมอบหมาย ส่วนแผนผังการบริหารกลุ่มบริหารงานงบประมาณ ก็จะเป็นการ งบประมาณก็จะไม่ค่อยติดขัดค่ะหนูรู้สึกว่าเป็นโรงเรียนที่ขนาดเล็กแล้วก็การจัดการต่างๆก็คืออย่างง่ายค่ะ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานทั่วไป แล้วก็ครูและบุคลากรทุกคนก็จะ ครูและบุคลากรทุกคนนะคะ ก็จะมีหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ